นะคะก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการตั้งเป้าหมายนะคะแล้วก็ตั้งเป้าหมายอย่างไรให้ไฟลุกนะคะจริงๆแล้วการตั้งเป้าหมายก็คือเหมือนการที่เรามี GPS นะที่เราจะเดินไปนะคะทีนี้ว่าถ้าเกิดใครอ่ะไม่มีเป้าหมายนะคือมันก็จะทำให้เราอ่ะไม่รู้ว่าตอนนี้คือเราต้องทำอะไรบ้างถูกไหมการตั้งเป้าหมายอ่ะคือมันมีอยู่3แบบด้วยกันนะคะอันนี้คือมิลินฟังมาจากของอาจารย์นะคะอาจารย์บัณฑิตที่เป็นอาจารย์ของมิลินนะซึ่งอาจารย์บัณฑิตนะคะก็ไปศึกษาจาก เมืองนอกมาอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็มาแชร์ให้ฟังนะคะทีนี้ว่ามันดันมาเข้ากับหลักเกณฑ์ที่มิลินตั้งเป้าไว้พอดีก็เลยนำมาแชร์ให้ฟังนะคะว่ามันเป็นแบบไหนนะทีนี้การตั้งเป้าหมายอะที่อาจารย์บอกนะคะก็คือมีอยู่ด้วยกัน3อย่างนะคะก็คืออย่างแรกนะคะก็คือเป็น A type goal นะคะ A type goal ก็คือเป้าหมายเวลแรกแล้วกันนะเวล A นะคะก็คือการที่เราอะ รู้อยู่แล้วว่าเราจะทำมันได้คือการตั้งเป้าหมายว่า สมมุตินะคะในตัวอย่างแบบนี้ก็คือการที่สมมุติว่าเราอยากได้เงิน 100,000 บาทต่อเดือนทีเนี้ยเรารู้แล้วว่าเราทำแบบไหนถึงทำได้คือเรารู้ว่าเราทำได้อยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นนะคะเป้าหมายข้อแรกนี้เนี่ยค่ะเวลแรกเนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะไม่มีแรงสั่นสะเทือนแล้วก็ไม่มีแรงกระเพื่อมเลยนะทีเนี้ยมันพอมันเบาบางมากนะมันก็เป็นเป้าหมายที่ไม่ค่อยดีนักเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะคือเป้าหมายที่ไม่ดีมากอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วนะคะทีเนี้ยไปดูที่ Type B Type ที่2นะคะก็คือ Type B เนาะเป็น B Type Goal นะคะซึ่ง Type นี้นะคะก็คือการตั้งเป้าหมายที่เวลสูงขึ้นมาอีกนิดนึงคือระดับสูงขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ว่ามันก็ยังเบาบางอยู่ก็คือการที่ ตั้งเป้าหมายโดยการที่เราคิดว่าเราจะทำได้ทีนี้การคิดว่าเราจะทำได้นะคะก็คือการที่คือเหมือนเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราตั้งเป้าเนี้ยเราจะสามารถไปถึงมันได้นะคือเราคิดว่าเราทำได้อยู่ละคือซึ่งถามว่ามันดีกว่าไทป์แรกไหมคือมันก็ดีกว่านะแต่ว่ามันก็ยังไม่มากพอนะคะทีนี้ไปดูเวลที่มันมากพอที่จะทำให้เรามีกำลังมีแรงสั่นสะเทือนที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นนะคะก็คือในเรื่องของ Type C นะคะ Type นี้ก็คือ C Type Goal นี่นะคะก็คือเป็นเป้าหมายที่คุณอะไม่รู้เลยนะว่าคุณจะทำมันได้อย่างไรนะคะการตั้งเป้าหมายให้มันใหญ่ขนาดนี้นะคะมันถึงจะมีแรงสั่นสะเทือนนะคือมันถึงจะมีจุดที่เรากระตือรือร้นแบบที่จะไปถึงมันอะไรอย่างนี้นะคะมันก็เลยแบบพอฟังอย่างนี้แล้วนะพอฟังอาจารย์แบบนี้แล้วอ่ะมันก็เลยทำให้มิลินนึกถึงเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้นะคะทีนี้เป้าหมายที่มิลินตั้งไว้อ่ะมันก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะค่อนข้างใหญ่เหมือนกับที่เขาพูดกันว่ามันเป็น Type 4นี่แหละทีเนี้ย การตั้งเป้าหมายที่มันใหญ่เบอร์นี้นะคะมันก็ต้องใช้เขาเรียกว่าอะไร ใช้ แนวคิดนะคะคือค่อนข้างเยอะเหมือนกันทีเนี้ยมาดูกันนะคะว่าการตั้งเป้าหมายของมิลินอะใหญ่เบอร์ไหนนะแล้วก็คือการตั้งเป้าหมายมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าพอเราเห็นเป้าหมายเราแล้วอะเราสามารถดู the map อะคือสามารถ list ออกมาว่าสิ่งที่เราทำอยู่อะมันจะไปถึงเป้าหมายไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่ถ้าเกิดว่าพอสิ่งที่เราทำอยู่ตรงนั้นนะคะมันไม่ตอบโจทย์เป้าหมายที่เราตั้งไว้คือเราก็จะต้องเปลี่ยนการทำงานเปลี่ยนวิธีการไงมันก็ดีตรงนั้นนะคะว่ามันสามารถมองเห็นทิศทางในการทำงานนะเดี๋ยวมิลินขอสไลด์ขึ้นมาเขียนหน่อยแล้วกันนะ ให้มันเข้าใจไปพร้อมๆกันนะทีนี้แอบอายนิดหนึ่งในการตั้งเป้าหมายนะคะเวลาที่ตั้งเป้าหมายมิลินทำแบบนี้นะอายุปัจจุบันนะคะสมมติว่าอยู่ที่40เป็นตัวเลขใกล้เคียงแล้วกันนะคะ แล้วก็มิลิน plan ที่จะเกษียณนะคะไม่ทำงานคือการเกษียณของมิลินก็คือการที่จะทำงานกับใครก็ได้เรียกว่ามี freedom แล้วเหอะมีอิสรภาพทางด้านการเงินด้านเวลานะคะด้านคนที่จะทำงานด้วยนะด้านสถานที่ว่าแบบจะทำที่ไหนก็ได้หรือว่า จะทำงานที่มันตอบโจทย์กับ passion คือการเกษียณอาจจะไม่ใช่การหยุดทำงานก็ได้นะมันอาจจะเป็นการที่แบบเนี่ยเรามี freedom นะคะเรามีอิสรภาพในการที่จะเลือกใดๆนะทีนี้มิลินคิดว่ามิลินจะเกษียณอยู่ที่อายุ55ปีอันนี้คือการตั้งเป้านะวันนี้เอามาแชร์เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าพอไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะเราก็รู้สึกว่า พอเห็นว่ามันมีการตั้งเป้าหมายอยู่3แบบที่พูดไปเมื่อกี้นี้เนาะ3 type ด้วยกันนะคะทีนี้ก็เลยแบบอ๋อโอเคมันก็ใกล้เคียงกับเป้าหมายที่เราคิดไว้เหมือนกันนะสมมุติว่าเราจะจากโลกนี้ไปอยู่ที่90ปีนะมิลินคิดว่ามิลินอาจจะอยู่ยาวถึง90ปีเลยนะตั้งไปให้ยาวๆนิดนึงนะเพราะว่าอะไรถ้าตั้งสั้นอะตั้งสมมติตั้ง60อย่างเงี้ยเผื่อถึง60แล้วมันไม่ตายอะนึกออกปะ คือเผื่อถึง60แล้วมันยังไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วเราจะใช้เงินอย่างไรต่อนะคะทีนี้ก็เลยตั้งเอาไว้ยาวนิดนึงนะคะทีนี้เรามาดูกันว่าอายุกับการเกษียณนี่นะคะอันนี้เป็นช่วง เรียกว่าเวลาหาเงินถูกไหม ช่วงที่มันต่างกันตรงนี้15ปีตรงนี้ก็คือเป็นช่วงที่เราต้องหาเงินนะคะไว้ใช้ ช่วงหาเงินเลยถูกไหมแล้วตรงนี้นะคะไปจนถึงตรงนี้55ลบ90เหลือ4เหลือ3 15อันนี้เป็นเวลาที่เราจะใช้เงินทีนี้คือเราจะใช้เงินอ่ะ35 ปีเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่เราหาเงินนะคะเวลาที่เราหาเงิน15 ปีเนี้ยเราจะต้องหาเงินให้ cover กับที่เราจะต้องใช้อีก35 ปีถูกไหมทีเนี้ยเวลาที่เราคำนวณแบบนี้ก็คือมิลินคำนวณแบบโดยที่ว่าสมมุตินะมิลินจะใช้เงินอยู่ที่ประมาณเดือนละ 200,000 บาทต่อเดือน ทั้งหมดทั้งมวลหักลูกหักแม่หักใดๆคือเป็นผู้หญิงมีค่าอยู่ที่ประมาณ 200,000 อะไรอย่างนี้นะคือค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 200,000 บาทต่อเดือนนะคะทีนี้ว่า แล้วถ้าในอีก35ปีเนี่ยในช่วงเวลา15ปีแล้วกันบวก35ปีใดๆก็แล้วแต่จนกว่ามิลินจะสิ้นเนี่ยก็สมมติว่าเรา คูณอัตราเงินเฟ้อไปอยู่ที่เท่าหนึ่งแล้วกันนะคูณ2ไปเพราะฉะนั้นมิลินต้องใช้เดือนละ 400,000 บาทต่อเดือนนะคะ พอ 400,000 บาทต่อเดือนทีเนี้ยไปคูณซิคูณ35ปีคือพอไปฟังมาเราก็เลยว่าเอ้ยการตั้งเป้าหมายของเราก็โอเคนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคอยู่นะในเรื่องของการที่แบบมันก็ใหญ่พอที่จะเหมือนนะวันนี้คือยังไม่รู้เลยว่ามันจะได้มาได้ยังไงมันคือเข้า Type C เลยนะคะก็คือเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรจะทำได้อย่างไรอะไรอย่างงี้นะ 400,000 บาทเอาไปคูณเดือนละ 400,000 บาทนะคะคูณ12คูณ12ให้ได้ปีนะเท่ากับ 4.8 ล้านต่อปี นะต่อปีนะแล้วก็ใช้เงินอยู่35ปีตรงนี้ถูกไหมใช้เงินอยู่35ปีจ้า ไม่ทำงานไง ตัวเลขออกมาตกใจ ตกใจมากเลย168ล้านมิลินต้องหาเงิน168ล้านนะคะถึงจะหยุดทำงานตั้งแต่อายุ55ปีแล้วก็ใช้เงินจนไปถึง90ปีนะตกใจไหม เป็นตัวเลขที่แบบว่ารุนแรงพอสมควรนะคือแบบเป็นตัวเลขที่แบบเห็นแล้วแบบเหงื่อตกเหมือนกันนะ1ถ้าเกิดว่าเราแก้ปัญหาเราแก้ปัญหายังไงถ้าเกิดว่าเราจะไม่หาเงิน168ล้านเราแก้ปัญหายังไงคะใช้เงินน้อยลง ห้ามเงินเฟ้อ <laughs> หรือชิงตายก่อนเลย <laughs> ไม่ต้องอยู่ถึง90เพราะว่าจำนวนปี35มันจะลดลงมานะทีนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราแล้วเราไม่ตายเราลองไปคิดดูนะว่ามันมีอาชีพอะไรบ้างหรือเปล่าหรือว่าเราต้องทำอย่างไรนะคะ <laughs> ว่าเราจะหาเงิน168ล้านนะคะก็อยู่เป็นอมตะไปถึง90ปีนะคะทีนี้มาดูกันพอทีนี้ในส่วนของการ ช่วงหาเงินเรามี15ปีเราอย่าเพิ่งหมดหวังคือทุกอย่างมันเป็นไปได้นะทีเนี้ยมันเลยทำให้ทำไมมิลินต้องชอบธุรกิจที่มันเป็น passive income นะทีเนี้ยมาดูกันว่า168ล้านนะคะถ้ามิลินหาร15ปีล่ะ ตัวเลขรุนแรงมากนะคะ ก็ตอนหามาตอนแรกตกใจนะ <laughs> ตกใจว่าเอ๊ะหรือกูจะต้องใช้เงินน้อยลงหรือว่าเราจะต้องลดไลฟ์สไตล์เราลงอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่นะคือคุณสามารถเชื่อแล้วก็ฝันไปแบบนั้นได้เลยนะคะว่าเราจะมีไลฟ์สไตล์แบบไหนเราจะใช้ ชีวิตแบบไหนนะคะไม่ใช่ว่าเราไปลดเราไปแบบไปลดคุณภาพชีวิตตัวเองลงอย่างนี้ไม่ใช่นะคือมิลินไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่คิดแบบนั้นนะอาจจะต้องลองฟังดูก่อนว่าคือมันเป็นไปได้ไหมนะคะคือมิลินเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราเชื่อว่าเราทำได้อะทุกอย่างมันก็จะเป็นไปได้เนาะทีนี้มาดูนะว่า168ล้านที่มิลินบอกเนี่ยในภายใน15ปีอะหาร15ออกมานะคะมันจะตกปีละ11 <laughs> 11 ล้าน2แสนจ้ะ ต้องหาได้ปีละ11ล้านจ้ะ ก็ ถามว่ามีคนทำได้ไหมถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้อะเราสามารถไปหาหลักฐานได้เลยนะคะว่าใครหาได้ปีละ11ล้านบ้างทีนี้ว่า11ล้านเนี่ย ยกตัวอย่างออกมาคือหมายถึงว่าปีละ11ล้านปีละ11ล้านเท่ากับว่า1เดือนอะ มันตกเดือนละเท่าไหร่เองอะ เดือนละ1ล้านถูกไหม ดูตัวเลขมันเยอะแต่ว่าจริงๆแล้วอะมันตกแค่เดือนละ1ล้านบาทเองนะคือซึ่งทีเนี้ยว่าทำอย่างไรนะคะมิลินจะมีเงินเก็บนะไม่ใช่รายได้ด้วยนะเป็นเงินเก็บเดือนละ1ล้านบาทนะคะเพื่อที่จะทำให้ตัวมิลินเองนะคะเกษียณได้ในอายุ55ปีพร้อมกันนี้นะคะค่าใช้จ่ายที่มิลินแผนไว้สำหรับลูกแล้วก็สำหรับแม่นะคะก็ยังตามนี้ด้วยในไลฟ์สไตล์แบบที่มิลินต้องการนะคะทีนี้เงิน1ล้านบาทมันก็จะทำให้เราคิดละ ว่าเงินตรงนี้นะคะเราจะต้องทำอย่างไรที่จะได้มาซึ่งเงิน1ล้านบาทถูกไหมทีนี้ คนที่จะได้เงิน1ล้านบาทเขาต้องมีอาชีพอะไรอะเขาต้องมีอาชีพอะไรดีถ้าเกิดว่าทำงาน active หรอคือ active ก็คือถ้าทำอะ มิลินต้องทำยาว15ปีเลยนะได้เงินเดือนเดือนละ1ล้านแต่ทำยาวห้ามหยุดอะ แล้วมิลินเป็นคนไม่ได้ชอบทำงานขนาดนั้นน่ะเพราะฉะนั้นนะคะมิลินก็จะหาไปในเรื่องของ passive income passive income ที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดนะคะเงินตรงนี้มันก็จะรันเข้ามาให้เรานะสิ่งที่มิลินทำนะคะก็คือหนึ่งในนั้นก็คือเป็นเรื่องของการลงทุนในอสังหานะมันก็มีโหมดที่เป็น passive income นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่มิลินพูดถึงบ่อยมากเลยก็คือธุรกิจให้ความรู้ค่ะคือตรงนี้มันลงทุนน้อยนะแล้วในแง่อีกแง่หนึ่งคือมันสามารถเอาความรู้ความสามารถที่เรามีอยู่นะคะมาให้ประโยชน์มาให้คุณค่าคนนะคะแก้ปัญหาให้คนได้นะพาคนก้าวผ่านปัญหาไปได้ตรงนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะแล้วซึ่งตรงนี้นะถ้าเกิดว่าเราเปิดเป็นในคอร์สออนไลน์เราเปิดเป็น coaching หรือต่างๆเนี่ยคือมันเป็น digital product ไงการลงทุนน้อยแล้วสามารถถ่ายทอดไปให้คนหลายๆคนได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะที่มิลินโฟกัสอยู่นะคะแล้วก็ มันเป็น passive income ด้วยนะ ทีนี้ก็เลยว่าวันนี้ก็เลยมาให้ไอเดีย 2 ไอเดียแล้วกันนะคะ ว่าธุรกิจที่สามารถทำเป็น passive income ได้ก็คือในเรื่องของการลงทุนอสังหาก็ดีนะ แต่อันนั้นมันใช้ทุนเยอะไง ถ้าใครไม่มีทุนเยอะนะคะ ก็แนะนำไปที่ธุรกิจความรู้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันไหนจะมาแชร์ว่าข้อดีของมันแล้วก็วิธีการทำของมันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะสำหรับวันนี้นะคะมิลินไปแล้วนะคะ ต้องขอบคุณนะที่มาติดตามนะคะ แล้วก็ คือหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอาจจะเป็นแบบสามารถนำไปเป็นไอเดียได้เนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ข้อมูลแบบนี้นะคะ ฝากติดตามต่อด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ